หนักแรงทุกภาคเต็มระบบ พรุ่งนี้เตรียมพร้อมรับมือ ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันจันทร์ที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรคะ ในวันนี้มีฝนเข้าไปตกบ้างหรือยัง สภาพอากาศร้อนฝนเช่นไร อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแอดมินและเหล่า เอฟ ซี ท่านอื่นๆบ้างนะคะ โดยจากที่แอดมินได้ติดตามข่าวสารรวมถึงสภาพอากาศในวันนี้ ซึ่งมีฝนเข้าไปตกในหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักกระจายตัวอยู่ในหลายพื้นที่อีกด้วย นอกจากนี้ในวันพรุ่งนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับอิทธิพลของร่องมรสุมซึ่งจะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นซึ่งลักษณะอากาศเช่นนี้จะเกิดในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้างไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ตามโมเดลสภาพอากาศพ่อแม่พี่น้องทุกท่านจะเห็นได้ว่าในค่ำคืนวันนี้ยังคงมีฝนตกกระจายตัวและมีฝนตกหนักในบางแห่งโดยในบางพื้นที่จะมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงเที่ยงคืนของวันนี้ ส่วนในวันพรุ่งนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับอิทธิพลจากร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณประเทศลาวตอนบนและประเทศเวียดนามตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกซึ่งจะทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น สามสิบแปด จังหวัดได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ แพร่ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม อุดรธานี มุกดาหาร นครสวรรค์ อุทัยธานี ราชบุรี กาญจนบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม กรุงเทพมหานครและปริมณฑล จันทบุรี ตราด ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ตรัง และสตูล โดยพื้นที่ที่จะมีฝนฟ้าคะนองมากที่สุดอยู่ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง รองลงมาอยู่ในบริเวณภาคเหนือ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคใต้ฝั่งตะวันตก โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร จึงขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และจากสภาพอากาศที่จะมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้นในหลายพื้นที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก นอกจากนี้ให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วย และจากสภาพอากาศที่ในช่วงนี้หลายพื้นที่จะมีฝนตกต่อเนื่อง อีกทั้งในบางช่วงเวลาจะมีความร้อนอบอ้าว ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยค่ะ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ